ก็วันนี้ก็เกมกันค่ะก็อย่างอย่างที่ทุกคนทราบนะคะมันอาจจะไม่ได้ชนะแต่ว่าตอนนี้เราเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องดูว่าเราจะแพ้หรือชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากเรียกขวัญกำลังใจของน้องๆทุกคนแล้วก็ในทีมของเรากลับมาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ให้เป็นทีมของเราเองแล้วก็ให้สนุกสนานแล้วก็ให้มีความสุขในการเล่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างวันนี้ชมรู้สึกว่าในสนามน้องๆเต็มที่ทุกคนแล้วอย่างอ่ะหกตัวหลักไม่ได้จริงๆหรือว่าอาจจะมีการแบบบาดเจ็บนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในรูปแบบเกมนั้นๆอ่ะเขาอาจจะแบบว่าดักทางถูกเราก็ส่งน้องๆที่ที่เป็น ตัวสำรองลงไปซึ่งณตอนนี้กล้าพูดได้เลยว่าตัวสำรองไม่ใช่ตัวสำรองอีกแล้วนะคะสามารถทดแทนรุ่นพี่ๆได้เลยแล้วก็รู้สึกว่าชื่นใจมากๆที่น้องลงไปแล้วโชว์ศักยภาพแล้วก็กระตุ้นพี่ๆให้ให้อยู่ในเกมแล้วก็วันนี้รู้สึกสนุกมากจริงๆค่ะ
วันนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้โอกาสลงสนามค่ะก็รู้สึกว่าทุกโอกาสมันก็คือโอกาสค่ะหนูได้ลงไปอยู่ในเกมมันก็จะเป็นประสบการณ์ของหนูเพื่อที่ได้ช่วยทีมให้ดีขึ้นในภายภาคหน้าค่ะถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้ผลเป็นไปตามที่คาดหวังแต่ก็รู้สึกว่าทุกๆคนพยายามเต็มที่แล้วค่ะแล้วก็เราก็มีรูปแบบในเกมของเราที่เราก็มีลูกที่เราสู้เหมือนกันค่ะก็ ขอบคุณที่มาเชียร์กันวันนี้ค่ะ
คือเรื่องวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นเรื่องธรรมดาเราพูดอยู่ทุกๆปีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราพูดทุกๆปีอยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องของ เกมกีฬาทุกคนเหมือนเล่นเกมก็จะมีอารมณ์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคนเชียร์ก็เชียร์คนอาจจะต้องมี ติเกาะก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ว่ากันนะคะแต่ว่ายังไงเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เสียกำลังใจนะตรงนี้แต่นักกีฬาเขาจะ เขาจะเห็นไม่เห็นอันเนี้ยชมชมไม่ทราบแต่ว่าชมรู้สึกว่าทีมของตัวเองอะรู้สึกว่าแบบหัวใจแข็งแรงมากแข็งแกร่งมากๆแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมีกำลังใจที่ดีจาก ส่วนมากส่วนมากเราจะเห็นกำลังใจที่ดีมากกว่าคนที่จะมาตีประกอบอันนี้เราเข้าใจสำหรับคนที่มีอารมณ์ในด้านเกมกีฬามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่สองสนามที่ผ่านมาใครจะว่ายังไงอ่ะเราไม่ได้สนใจเพราะว่าเป้าหมายเราไม่ใช่แค่นี้อันนี้เราพูดจริงๆว่าเป้าหมายเราไม่ใช่แค่นี้แต่เราก็ยังไม่ยังไม่ได้แบบกดดันพูดถึงโอลิมปิกอะไรมากมายเราอยากจะ บูสต์ทีมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องคำนึงถึงการเริ่มต้นว่าอย่างปีก่อนปีก่อนที่เราทำได้ดีเนี่ยเราค่อนข้างมีเวลาเตรียมทีมกันถึงสองปีซึ่งเวลาโควิดนะคะแล้วเราก็อยู่ด้วยกันเราไม่ได้ออกไปเล่นต่างประเทศสักเท่าไหร่แต่ปีนี้น้องๆทุกคนอ่ะ จากปีที่แล้วผลของจากปีที่แล้วค่อนข้างแบบบูสต์ทีมได้ดีพอทีมดีน้องก็มีศักยภาพไปเล่นต่างประเทศพอกลับมามันก็เป็นอะไรที่ยากอย่างสังเกตได้จากทีมต่างประเทศบางคนตัวหลักเขาก็ไม่ได้มาเล่นแต่เขามีตัวที่สามารถทดแทนเขาก็ มีการแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ บางทีมก็มีแพ้มีชนะบ้างอะไรอย่างเงี้ยใน วี เอ็น แอล ซึ่งซึ่งมองได้เห็นชัดว่าแต่ละทีมอ่ะเขามีการวางแผนอย่างเราก็เช่นกันแต่ว่าของเราอ่ะศักยภาพของทีมเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะมีทรัพยากรค่อนข้างน้อยตัวเลือกค่อนข้างน้อยมันก็เลยทำให้ที่จะต้องเป็นแบบตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เข้าใจแล้วก็พยายามที่จะฟิตร่างกายกลับมาเหมือนกันเช่นกันนักกีฬาเองก็เช่นกันดังนั้นแล้ว มันออกมาแบบนี้ชมมีความรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจในจุดเริ่มต้นด้วยว่าการที่เราจะรวมทีมกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างที่จะอะไรซับซ้อนมากๆเลยอันนี้อยากให้เข้าใจตรงนี้แต่ว่าณตอนนี้เดินทางมาถึงสนามที่สามแล้วแล้วมีความรู้สึกว่าเรื่องสภาพร่างกายเรื่องสภาพจิตใจอะไรทุกอย่างน้องๆค่อนข้างแบบ comeback ค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วก็รู้สึกว่ากำลังใจที่มีนะตอนนี้ดีมากๆจริงๆไม่ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้แข่งกันติดต่ออันนี้ไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่อย่างพรุ่งนี้เราค่ะเรามีการ recovery ร่างกายค่อนข้างทันแล้วก็อย่างน้องๆเองอย่างเงี้ยตัวสำรองที่สามารถลงไปทดแทนที่ได้เลยเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นกังวลว่าคนนี้บาดเจ็บแล้วจะเล่นไม่ได้เราก็มีตัวทดแทนอยู่
น้องอาการบาดเจ็บนี้มัน
ก็ตามเกมกีฬาเล่นเยอะก็จะมีการแบบเมื่อยล้าของกีฬาอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยจริงๆก็แบบ ไม่ได้บอกว่าอายุเยอะแต่ว่าเออนะเออ recovery ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะเอาแบบ ยาพิเศษยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยาพิเศษของชมจริงๆอ่ะชมรู้สึกว่ายาอะไรก็ไม่เท่ายากำลังใจจริงๆค่ะจริง
ฝากอะไรถึงแฟนๆวอลเลย์บอล
ๆให้มีละงาน
ค่ะก็เหลืออีกสามเกมค่ะที่ไทยค่ะก็สำหรับใครที่มีบัตรนะคะก็มาเชียร์พวกเราได้ที่สนามนะคะสำหรับใครที่ไม่มีบัตรก็ฝากเชียร์พวกเราผ่านหน้าจอทีวีด้วยนะคะพวกเราก็จะเต็มที่ในทุกๆแมตช์ค่ะแล้วก็ จะพยายามงัดศักยภาพของพวกเราให้ได้มากที่สุดค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ